ตุ ตออุตุ ตุ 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 ตุน ตออุนอตุน ตุน ตุน ตุ้น ตุ้น ตุน ตุม ตออุมอตุม ตุม ตุม ตุ้ม ตุ้ม ตุ๋ม ตุย ตออุยอตุย ตุย ตุย ตุ้ย ตุ้ย ตุ๋ย ตู ตออุวอตู ตู ตู่ ตู้ ตู้ ตู ตุง ตออุงอตุง ตุง ตุง ตุ้ง ตุ้ง ตุ๋ง ตุก ตออุกอตุก ตุก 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 ตุบ ตออุบอตุบ ตุบ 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 ตุด ตออุดอตุด ตุด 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 ตู ตออูตู ตู ตู ตู้ ตู ตู ตูน ตออูนอตูน ตูน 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 ตูม ตออูมอตูม ตูม ตูม ตุ้ม ตูม ตูม ตุย ตออูยอตุย ตุย ตุย ตุ้ย ตุย ตุ๋ย ตู ตออูวอตู ตู ตู ตู้ ตู ตู ตุง ตออูงอตุง ตุง ตุง ตุ้ง ตุง ตุง ตูก ตออูกอตูก ตูก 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 ตูบ ตออูบอตูบ ตูบ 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 ตูด ตออูดอตูด ตูด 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 ตูด